ข้างในนี่ก็จะเป็นห้องเป็นโถงโล่งๆนะฮะข้างใน นะครับแต่เหล็กดีมากเลยนะฮะเหล็กไม่ขึ้นสนิมด้านในเนี่ยไม่ขึ้นสนิมนะ เหล็กพวกนี้ เนี่ยเห็นตู้อย่างเงี้ยแดงๆข้างนอกข้างในเปิดไปนี่ก็เป็นเหล็กขาวๆไม่ขึ้นสนิมนะฮะ คือเหล็กเขาดีมากๆเลยนะฮะ นะอันนี้เป็นรถ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูเพจสักนิดหนึ่งแล้วกันเห็นอดไม่ได้นะฮะเห็นรถเก่าๆแล้วก็อยากรู้ว่ามัน ผลิตที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวดูไม่รู้ว่าจะมีเพจหรือเปล่า ยังมีเพจติดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ปกติเขาจะติดเพจไว้ อันนี้ก็หายไปแล้วนะ เหมือนจะมีลางๆอยู่นะฮะเห็นไหมฮะ สี่อะไรนะ4111404เหรอ3เหรอไม่ มองเห็นยากมากเลยอะ เห็นแต่4043น่าจะเป็น number รถนั่นแหละแต่ว่า เพจไม่เห็นแล้ว หรือว่าจะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้ เดินไปดูนะฮะ คิดว่าตู้นี้ ที่ขึ้นสนิมแบบนี้นะฮะเกิดจากมันเป็นไฟไหม้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าเกิดจากไฟไหม้หรือเปล่า นี่นะเห็นเป็นคราบดำๆด้วย นะปกติผมจะไม่ค่อยเห็นรถตยที่ขึ้นสนิมแบบนี้นะ เนี่ยนะฮะเป็นคราบดำๆแบบนี้ เหมือนโดนไฟมานะครับ นี่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกาบเพลานะครับ เป็นกาบเพลากาบกอาบอกาบนะไม่ใช่กราบนะฮะ อันนี้นะครับ เป็นแบบน้ำมันนะครับกาบเพลาแบบน้ำมัน นี่นะฮะ เวลารถที่วิ่งไปเนี่ยเพลาตัวนี้จะหมุนแล้วมันก็จะดูดน้ำมันนะเนี่ยไปหล่อเลี้ยงเพลาหัวเพลาเพื่อไม่ให้มันร้อนนะฮะ เป็นแบบโบราณเลยนะครับอันนี้คือแบบโบราณเลยก็ทำแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับอันนี้คือเพจนะครับแต่ว่าหายไปแล้วนะฮะแน่นอนชัดเจนว่ามันไม่อยู่แล้วนะฮะ เราก็เสียดายว่าข้อมูลต่างๆที่ น่าสนใจก็หายไป นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ รถคันนี้นะครับก็เป็นตยเหมือนกันนะครับรถตย4ล้อเหมือนกัน นะ อันเนี้ยนะครับผม ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึง อันนี้เป็นประตูนะฮะ ประตูที่เปิดประตูกลางเปิดเข้าไปแล้วก็ข้างในก็จะเป็นห้องสินค้าส่วนอันเนี้ยรู้ไหมอะไรครับนี่ฮะ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนหรืออาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้นี่เป็นเบรกนะ นะครับเป็นเบรกข้างภาษาอังกฤษ side brake นะฮะ เนี่ยนะครับ สมัยตอนเป็นเด็ก ที่โคราชนะฮะเขาจะมีการ ทำสับเปลี่ยนแบบตัดปล่อยนะครับ ตัดปล่อยก็คือเอารถจักรดันมาแล้วก็ยกขอพ่วงให้รถมันไหลไปแบบอิสระแล้วก็พนักงานเขาก็จะมาทำการเบรกตรงนี้นะครับตรง side brake ไม่รู้ยังใช้ได้อยู่ป่ะ นะฮะเนี่ยนะฮะก็จะยกคานนี้ขึ้นนะครับ เนี่ยนะฮะ โอ้โหแข็งมากนะฮะเสร็จแล้วพอลงล็อกนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้น้ำหนักตัวหรือว่าขึ้นไปเหยียบเลยก็ได้นะฮะ เหยียบแล้วให้มันกดลงมาทีนี้ตัวกลไกของเจ้าตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะไปดึงกับระยางห้ามล้อนะครับ ที่เพลาล้อที่สันที่พื้นล้อนะฮะ แล้วมันก็จะทำให้รถเนี่ยหยุดได้นะครับ เบรกด้วยวิธีแบบ นี่เขาเรียกว่าเหยียบเบรกจริงๆนะฮะ <laughs> เรียกว่าเหยียบเบรกจริงๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นตยนะครับซึ่งไม่รู้ว่า nameplate หายไปหรือยัง อันนี้ก็ nameplate ก็น่าจะไปแล้วเหมือนกันอีกคันหนึ่ง นะครับ อันนี้ nameplate ยังอยู่ครับเพื่อนๆว้าวเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อย นะครับ เรามาดูกันสักหน่อย นี่นะฮะเห็นไหมครับเป็น นี่นะครับรฟทตยหมายเลข3251นะครับตยหมายเลข3251โอ้นะครับก็ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่เก่าแก่ นะครับ แต่ว่าเพจ ที่บันทึกเกี่ยวกับ ที่มาที่ไป สร้างที่ไหนอะไรยังไงพศอะไรเนี่ย น่าจะไม่อยู่แล้วแหละ นะครับ